ตกลงชีวิตนี้เพื่อใคร5ข้อรู้จักตัวเองวันนี้รู้จักหรือยังรู้ว่าเราถูกสร้างมาเพื่อทำหน้าที่ของพันให้ดีขึ้นซึ่งถ้าเราทำหน้าที่ด้วยสติปัญญาศรัทธากุศลกรรมและสายกลางงานเราจะได้ความสุขมากของความทุกข์เป็นรางวัลอย่างแน่นอนแล้วถ้าใครใจถึงก็จะ5ข้อนี้ต่อยอดเข้าพระนิพพานได้ครับ แต่มันต้องเป็นพื้นฐานก่อน รู้ไปเพื่อพัฒนาตัวเองจะได้แก้ปัญหาชีวิตคือการแก้ปัญหาปัญหามีไว้แค่ไม่ใช่มีไว้ทุกข์นะจ๊ะ แก้ไปเพื่ออะไรสำหรับลุงเพื่อกินไอติมนวดและคาราโอเกะไง ขอให้อาจารย์ทุกท่านและหลานๆทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกท่าน หาตัวเองให้พบว่าเรามีความสุขในการดูหนังฟังเพลงปลูกต้นไม้เล่นกีฬาออกกำลังกายอ่านหนังสือหรือเปล่าโอเคไหมแล้วให้รางวัลตัวเองอย่างน้อยวันละ ครึ่งชั่วโมงที่เราจะทำสิ่งที่มันจะลงอย่าจมปลักอยู่ในความจริงของชีวิตซึ่งมันมีทุกข์เป็นแกนอยู่ หาเวลา enjoy ด้วยในครรลองที่เหมาะสม แต่ถ้าทำ4ข้อนี้ไม่ทำข้อสุดท้าย เท่ากับอยู่เพื่อเพิ่มปริมาณขยะ น่าสงสารเนาะ อันข้อสุดท้ายคือเพื่อโอกาสที่จะได้แบ่งความโชคดีให้ผู้อื่นที่ด้อยโอกาสกว่า พวกเราเคยรู้สึกตัวไหมเราโชคดีไหมที่เมื่อเช้าลุกจากเตียงเองได้โดยไม่ต้องมีคนพยุง เมื่อกี้กินของว่างได้ทั้งหมดใส่สายโชคดีไหม และปัสสาวะได้แต่ไม่ต้องสวนโชคดีไหม แล้วจะโชคดีอย่างนี้อีกกี่วันไม่มีใครรู้ อันอย่า เอาความโชคดีไปเอาเปรียบคนอื่น อย่าเอาความโชคดีไปทำอะไรเลวให้สังคม เราต้องตั้งปณิธานว่าเราโชคดีที่จะจบราชภัฏแล้ว เรามีโอกาสเหนือกว่าคนไทยอีกหลายคนที่มีโอกาสศึกษาถึงระดับนี้ จงแบ่งความโชคดีให้คนอื่นที่ด้อยโอกาสกว่าทั้งหมดเพื่อใคร เพื่อตัวเองมันเดี๋ยวไม่ต้องให้ใครมากล่าวขอบคุณอาจารย์หมอบุญเลิศ ที่เสียสละเวลามีค่า มาบรรยายให้เราฟังอันนี้คือ format ที่เองใช้ลุงไม่เคยคิดลุงเสียสละเวลาอันมีค่าเพราะเข้าใจว่าน่าจะมีค่าบรรยายนะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นลุงทำทุกอย่างเพื่อตัวเองหมดแต่ถ้าลุงเห็นกับตัวเหมือนกับเอาน้ำใส่กระป๋อง